ถ่ายซิวันนี้เรามาทำอะไรกันที่นี่ เรามาเดินถ่ายรูปกัน ตอนนี้ก็คือเราก็มากินข้าวเพราะว่าเราเหนื่อยมาก เราไปไหนมาบ้าง อืม นึกไม่ออกอ่ะ มันไปหลายที่มาก ตอนนี้เราก็เลยมากินข้าวที่ร้านเสียหูฉลาม วันนี้ก็สั่งข้าวผัดปูมาจานหนึ่ง ราคาก็ไม่แรงมากร้อยสามสิบบาท ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอ่ากระเพาะปลาน้ำแดง ก็เลือกสั่งไซส์หนึ่งร้อยบาทมา เวลาเรากินข้าว คนแก่เขาจะชอบพูดว่า ถ้ากินข้าวแล้วร้องเพลง จะได้แต่งงานกับคนแก่ เออ แต่นี่ไม่เชื่อ เพราะนี่คือเวลากินข้าวแล้วแบบ กินข้าวไปด้วยพูดไปด้วย เออว่ามันเป็นกุศโลบายหรือเปล่า เออว่าแบบร้องเพลงไปข้าวติดคอตายอะไรประมาณเนี้ย ก็คือเวลากินข้าวคือต้องเรียบร้อย โดยความเป็นจริงแล้ว การพูดคุยกันเวลากินข้าวอ่ะมันไม่ได้ไร้มารยาทเลยมันเหมือนกับว่าเวลาครอบครัว เหมือนกับว่าไปทำงานลูกไปเรียนอะไรเงี้ยเรามาเจอกันการได้กินข้าวร่วมโต๊ะกันเนี่ย เราพูดคุยกันระหว่างกินข้าวอะไรเงี้ย คุยแต่เรื่องว่าวันนี้ไปเจออะไรบ้าง เออป๊าเจออะไรบ้างม้าเจออะไรบ้างหรือว่า เออเฮียแจ้เจออะไรบ้างอะไรเงี้ย มันคือการแชร์อะไรเงี้ย แต่บางทีบางทีก็คือ เราก็ควรคุยกันเรื่องที่มันมีความสุขนะเว้ยแต่ไม่ใช่ไปคุยเรื่องที่ว่าแบบอมทุกข์อะไรอย่างเงี้ย ที่บ้านอ่ะเป็นคนจีน เออ สงสัยใช่ไหมเออไม่สงสัยหรอกเพราะว่าหน้าหมวย ระหว่างที่ดูก็ดูเรากินข้าวไปด้วยแล้วกันนะ ร้อน เพราะว่าเขาเพิ่งผัดใหม่ๆ <laughs> ตลกไหมตลก เออ เดี๋ยวดูเรากินก่อน ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่โควิดระบาดเนาะ แต่ว่าเวลาเรากินข้าวเราจะใส่แมสไม่ได้อันนี้ต้องเข้าใจด้วย เพราะว่าแมสมันกั้นอยู่ ขนาดพูดอะข้าวเพิ่งผัดใหม่ยังไม่หายร้อนเลย <laughs> เป็นคนอย่างนี้แหละรั่วๆเออ ความรู้สึกวันนี้ที่มาถ่ายก็สนุกดีค่ะ พี่ก็ถามตลอดว่าเหนื่อยไหม ที่เราถ่ายรูป เราคิดว่ามันเป็นความสุขอย่างหนึ่งเราได้แบบเห็น feel เราในมุมต่างๆ บางทีแบบ เราดูรูปเราแล้วเราคิดว่าเฮ้ยเรามี mood แบบนี้ด้วยหรอ หรือว่าบางทีเราดู feel แล้วแบบบางมุมคือเราดูสดใสร่าเริงน่ารักไอ้ชมตัวเองอีกละไม่ได้ไม่ได้ เราจะไม่ชมตัวเองเออเออเราควรชมตัวเองให้กำลังใจตัวเองอะเนาะบางมุมเราก็ดูเซ็กซี่ขยี้ใจเหลือเกิน บางทีก็หลงรักตัวเองในรูปถ่าย การถ่ายรูป การเป็นนางแบบมันก็เหมือนเป็นงานอดิเรกที่เราคิดว่าเราทำแล้วเราสนุก เราทำแล้วเรารู้สึกผ่อนคลาย มันเป็นความชอบ อืมที่เราทำแล้วเรามีความสุขกับมัน วันนี้พี่ตากล้องก็ก็นิสัยดี พี่เขาก็เป็นกังวลแหละมั้งว่าเดินตะลุยถ่ายตั้งแต่เซ็นทรัลเวิลด์ทุกมุมทุกที่อะไรอย่างเคอยสรรหามุมหาอะไรต่างๆ จริงๆเราก็อ้วนนะ แล้วเราก็สูงไม่ถึง ร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบ ที่ว่าพริตตี้ เอ็ม ซี อะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นกัน เราก็เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆอวบๆคนนึงที่ว่าอยากจะแบบมีความสุขกับตัวเอง ที่ว่า รักตัวเองในแบบที่ตัวเองเป็น แบบเราดูตัวเองในรูปแล้วเราแบบรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเรา จริงๆก็แอบชมตัวเองอยู่ว่าทำไมเราน่ารักจังวะอะไรประมาณเนี้ย <laughs> พูดแล้วเขินเออถ้าเกิดใครที่ติดตามเราอ่ะก็อาจจะเห็นว่าบางมุมเราอาจจะมีมุมเซ็กซี่แต่บางมุมเราก็น่ารักใสๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือเราอยากให้คนจำเราในหลายๆในหลายๆมุมอืมให้คนมองเราในหลายๆแบบ คือ ไม่อยากให้แบบมองเราในรูปแบบเดียวว่าคนนี้เรียบร้อยแล้วเขาจะไม่ไม่มีมุมอื่น เข้าใจไหมระหว่างที่เราพูดเราก็จะกินข้าวไปด้วยนะเพราะว่าไม่งั้นข้าวเราก็จะไม่หมดสักทีแล้วมันก็จะเย็นแล้วมันก็จะความอร่อยมันจะน้อยลง ตอนนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มครึ่งแล้วนะคะ อ่ะก็ตอนสามทุ่มครึ่งก็จะมีวงน้องๆเขามาร้องเพลงก็คือตอนกินข้าวก็จะมีเพลง ประกอบด้วย กินข้าวไปฟังเพลงไปตอนนี้ก็คือเราก็กินข้าวผัดปูหมดเรียบร้อยโอเคแล้วก็ กระเพาะปลาหมดเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็กินน้ำเก๊กฮวยหมดไปสองแก้วเก๊กฮวยจริงๆซึ่งเป็นเก๊กฮวยไม่มีฟองอันนี้คือ confirm ว่าไม่มีฟองนะคะแล้วก็เดี๋ยวต่อไปเราจะไปหาของหวานกินกัน ค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านน้ำเต้าหู้ตอนนี้ก็ใกล้ๆจะสี่ทุ่มแล้วพอเรากินข้าวผัดปูกินกระเพาะปลาเสร็จเราก็ต้องตบท้ายด้วยของหวานนะเพราะว่าโบราณเขาว่ากินข้าวไม่กินหวานตืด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 อ่ะตอนนี้เราก็สั่งเมนูมาสองเมนูตอนนี้ก็มีบัวลอยสามใบเถาหรือเปล่า แต่ว่าเพิ่มเพิ่มลูกเดือยกับเพิ่มท็อปปิ้งเป็นลูกเดือยกับแปะก๊วยแล้วก็สั่งเต้าหวยน้ำขิงเพิ่มท็อปปิ้งเป็นแปะก๊วยแล้วเขาก็จะมี ปาท่องโก๋มาให้ด้วย แต่ทีเนี้ยมันร้อนมากมันต้องใช้เวลานิดนึงในการกิน เพราะว่ามันร้อนเวลากินก็ต้องเป่าอันนี้บัวลอยมันก็จะมีเป็นสามสามก้อนมันจะมีเป็น อันนี้น่าจะเป็นแป้งงาดำอันนี้น่าจะเป็นชาเขียว และอันนี้น่าจะเป็น มันม่วง เป็นคนกินอะไรแล้วอร่อยทุกอย่าง แต่ถ้าอร่อยก็บอกว่าอร่อยพูดจริงไม่ได้พูดเล่น <laughs> เป็นคนตลกแต่ไม่ตลอด แต่ห้ามกอดเพราะว่าเดี๋ยวเราจะหลงรักคุณนะคะ เดี๋ยวกินก่อนนะ ฮันแน่ ตอนนี้เราก็กินของหวานเสร็จแล้วเราก็เป็นผู้ดีนะคะ เพราะว่ากินข้าวแล้วเราก็กินหวานฉะนั้นเราเป็นผู้ดี ตอนนี้เราก็ตบท้ายด้วยน้ำเปล่าละกัน เพราะว่าเริ่มอืดท้องแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาก็สี่ทุ่มแล้ว ตอนนี้ก็เราก็สนุกกันมา สี่ชั่วโมงแล้วก็ได้เวลาที่จะต้องกลับบ้านไปพักผ่อนกันแล้วนะคะ แต่ว่าธีมต่อไปเรามีแน่นอน จะมาในลุคไหนก็คอยดูว่าจะเห็นสต็อปคนนี้ในรูปแบบไหน <laughs> เพราะว่าสต็อปสามนาทีสี่สิบแปดอารมณ์ พอดีเป็นไบโพล่านิดนึง เอาเรื่องจริงมาพูดเล่นไปหน่อยนะคะ ไปก่อนนะคะ กลับบ้านแล้ว